ไหนว่ารถพี่เต๋าอ๋อเดี๋ยว หาพี่เต๋าไม่เจอ
ตอบยังเนี่ย
พี่บอกว่าตลกไม่ดูแต่เช้า
เอาดิ
เอา
มึงอะไรกับกูแต่เช้าเนี่ย
ออก บ้านนี้ ดีนะพี่เต๋าขอสว่าง
แต่มึงเลยอะมึงซื้อมา
ไทยด้วยนะ
เอาแล้วแต่มึงเลย
อ้าวผิด เนี่ยแหละ
เต่าครับ ครับสวัสดีครับผม เดี๋ยว
มึงรู้นี่
ได้ ได้ครับ โอเคได้พี่แอนได้ครับเดี๋ยวจัดให้ครับ ได้ครับได้
สาว
โอเคครับ เดี๋ยวไปแต่งหน้าก่อนเนาะ
ไป39ตาราง
จริงเหรอ ไม่เป็นไร
จ
จริงป่ะ เพื่อนเหรอ
จริง
เพราะไอ้นั่นมาช้าใช่ไหม
มาช้าเราก็ไม่ได้กิน
ขอรูปหนึ่ง
ได้ครับ
4853
นี่ไง
โอเคไม่ค่ะเดี๋ยวดูก่อน
พี่คะแฟนคลับเข้าสตูได้ไหมคะ
ได้
ได้ใช่ไหม
แต่เดี๋ยวสักพักค่อย
กี่โมงเหรอคะ
ประมาณ9 โมงครับ
9 โมงแล้วถึงกี่โมงเหรอคะ
สัก9:20โดยประมาณ
อ๋อขอบคุณค่ะ
น้องเต๋าพี่น่ารักจังน้องเต๋าเอาสะพายดิ เกี่ยว
ครับผม
หิวแล้ว